เหยียบเหยียบ
No, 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 no.
เฮ้ยพี่เพชรพี่เพชรฉลาดอุ้ยพี่เพชรฉลาดเอาแล้ว
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เอฟ บี ไอ ไม่ถามว่าว้าว โอ้เรามากินสแน็คแจ็คกันโอ้มีสามรสเลยทุกคน ว้าวรสกุ้งคั่วพริกเกลือ อืม อร่อยมาก
พี่เบสรสดั้งเดิมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ นี่ดิ
ของน้องไบร์ทห่อสีน้ำเงิน รสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่
อ้าวอร่อยมากเลยเอ้า
อ้าว บิงบายพี่เบสวันนี้พ่อแบงค์มีเกมใหม่มาให้เล่น
เกมอะไรอ่ะ
อยากดูไหมอยากรู้ตามมาเลยไปไป
อยาก
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
ตามมาตามมา ถึงแล้วทุกคนครับ นี่เกมของเราอยู่นู่น
ขอเชิญผู้เล่นทุกท่านเข้าสู่เกมกล่องกระดาษเสี่ยงดวง เพื่อชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท พร้อมทั้งขนมสแน็คแจ็คทั้งสามรสชาติ จากนี้ไปขอเชิญผู้เล่นทุกท่านมาจับฉลาก เพื่อหาผู้เล่นคนแรก
หนึ่ง หนึ่งพันบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆขนมเราหมดพอดีเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราเราจะมีสามรสชาตินี้นะครับนี่รสกุ้งคั่วพริกเกลือรสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่นี่รสดั้งเดิม
หลังจากนี้ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน มาจับฉลาก เพื่อหาผู้เล่นท่านแรก
อ๋อ โอ้เด็กๆมามาอุ้ยนี่นี่จับไม้สั้นไม้ยาวใครได้ไม้ยาวต้องขึ้นก่อนนะ อ่ะไปหยิบ
หยิบกันไปคนละหนึ่ง
หยิบกันไปหยิบเลยหยิบเลย ใครได้อันยาวอุ้ยใครได้ไม้ยาว ใครได้ไม้ยาวอ่ะวางเลย ของไบร์ทอันนี้นี่ของไบร์ทอุ้ยของไบร์ทยาวนะ ของไบร์ทของบิงของพี่เบสของข้าวปั้นของไบร์ทเล่นคนที่หนึ่ง ข้าวปั้นคนที่สองบิงคนที่สาม ส่วนพี่เบสคนสุดท้ายไปต่อแถวเลยครับเกมนี้จะเริ่มแล้ว <laughs> อุ้ยทุกคนดูกล่องดิ โอเคครับทุกคนและเพื่อความปลอดภัยวันนี้เราจะให้แม่กิฟกับคุณปู่ช่วยประคองพวกเราถ้าเกิดเราเหยียบพลาดอ่ะเราจะได้ไม่ล้มกติกาคือห้ามแตะนะห้ามจับห้ามแตะเรามองได้อย่างเดียวเริ่มเลยไบร์ทหมดเวลาแล้วหมดเวลาคิดแล้วขึ้น ขึ้นเลย เฮ้ย อันนี้หนึ่งได้เฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวอันต่อไป อันต่อไป เอาไหน เหยียบลงไปเลยนะ ถ้าเราเหยียบลงไปให้มั่นคงเราจะได้ไม่ล้ม เอาละครับดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเอาไหนก็เหยียบเลย เฮ้ยน้องไบร์ทเริ่มเสียว ปูอยู่ปูอยู่มีแม่กิฟกับปู่คอยคอยประคอง ไม่เด็กๆหยุดหยุดแล้วหมดหมดหมดแล้วต้องเหยียบแล้ว เหยียบเลยเหยียบเลยหนึ่งเหยียบเหยียบ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
น้องไบร์ทตกรอบอ่าตกรอบครับตกรอบ โอเค โอเคครับคนต่อไปคนต่อไปข้าวปั้น ข้าวปั้นเริ่มเลยครับ ข้าวปั้นอุ้ยอ๋อข้าวปั้นจำได้ใช่ไหมข้าวปั้นจำได้โอ้ได้ได้สองอันแล้วอุ้ยได้ได้เอาแล้วอันนี้แหละอันนี้ยากแล้วล่ะ อ้าวเหยียบเหยียบต้องเหยียบเลยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอ้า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 วตกแล้ว ตกแล้ว อันนี้เป็นกล่องกล่องเปล่าครับทุกคนตกแล้ว ตายได้คนละหนึ่งครั้ง โอเค
นี่สำหรับผู้ตกรอบเอาขนมไปกินกันก่อนนะ ระหว่างรอพี่ๆเล่นมา
สแน็คแจ็ครางวัลปลอบใจโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นคนต่อไปกันเลยต่อไปตาน้องบิง น้องบิงเอาอันไหนอ่ะได้ครับได้ใช้วิธีช่วยจับมือเพราะน้องบิงตัวเล็กอุ้ยเดินไวมาก อุ้ยอุ้ย เฮ้ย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 ตกไหมตกไหมขยมหน่อยขยมขยมเอ้ย แตกเลย โอเค ไปตกรอบอีกแล้ว น้องบิงตกรอบแต่ว่าเด็กๆเรายังเหลือคนสำคัญคนนี้เก่งมากพี่เบส พี่เบส พี่เบสมีมีมีความมีความคิดไหมว่ามันเป็นยังไง
คือกล่องที่มันมีแบบที่เหยียบได้มันจะแบบนูนๆหน่อย
ฮะจริงป่ะหุยพี่เบสมีวิธีการมองดูสิว่าจะจริงไหมอ่า เอาละครับเอาละครับระวังนะระวังนะ หุยหุยค่อยๆค่อยๆ หุยพี่เบสผ่านได้เอาแล้วอันนี้แหละอันนี้แหละ ฮะเหยียบเลยนะ มั่นใจอุ้ยอุ้ยได้ได้ได้อุ้ยพี่เบสรอดเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ยพี่เบสพี่เบสฉลาดอุ้ยพี่เบสฉลาดเอาแล้วอ้า พี่เบส โอ้แต่พี่เบส เดี๋ยวก่อนนะทุกคนพี่เบสผ่านมาเยอะมากเหลืออีกแค่สามด่านพี่เบสสุดยอดเลยจริงๆอุ้ยสุดยอด สุดยอดอ่ะ
แต่สุดท้ายก็
สุดท้ายก็ยังไม่ผ่านตกรอบตกรอบ โอเคอยากเล่นอีกไหม แต่เราแต่เราเสียชีวิตไปหมดแล้วนะ งั้นเราเอาแบบนี้ไหมพ่อแบงค์จะให้เด็กๆเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่รอบเนี้ยพ่อแบงค์จะให้เด็กๆทุกคนคิดวิธีแก้ปัญหามาคนละหนึ่งข้อ เอาไหมเอาไหม เฮ้ยพี่เบสวิธีแรกเหรอ
ใช่
ใช้ไฟฉายเหรอครับ
ไฟถ้าสมมติไฟไฟฉายส่องรูก็ได้ครับ หรือไม่ก็ส่องรอยเท้าอะ
อ๋อเราจะเอาไฟฉายส่องไปที่กล่องงั้นพี่เบสเริ่มเลยลองเลยครับ
ตอนที่เราตายฮะ
ได้ไหม
นี่ฮะ
อ๋อไฟฉายส่อง เฮ้ยผ่านน่ะ ได้ไหมเนี่ย อุ้ยได้ได้ลองสิได้ไหม อุ้ยอันไหนครับหลังจากที่ส่องดูแล้วว้าว โอ้ยโอ้ย โอ้ยทุกคน ไฟฉายไม่ได้ผลนะพี่เบสงั้นบิงล่ะน้องบิงมีวิธีไหม เอาวิธีไหนดี
หนูจะเอาไม้
อ๋อ
ลองแตะแตะ
จริงปะเนี่ยเราเราเราจะฟังเสียงเอาใช่ไหมวิธีนี้ลองดูครับลองดูไปนะครับอุ้ยบิงได้บิงได้ เอาไหนอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยบิงได้โอเคตรงบิงมาได้เยอะเลยอะอันต่อไปนะครับสามอันสุดท้ายแล้วน้องบิง ทำยังไงเอาอันไหนบิง
หนูไม่รู้อ่ะ
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้เหรอใช่ถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะเราห้ามไปเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะจบแบบพี่เพชร เอายังไงงั้นให้ข้าวปั้นข้าวปั้นมีวิธีไหม ตอนนี้เด็กๆตอนนี้พวกเราทุกคนต้องหาวิธีแล้ว
เฮ้ยเราต้องใช้คำการคำนวณก่อนสิ
<laughs> คำนวณบวกลบคูณหารเหรอ
ไม่ใช่
พี่เบสมันจะยากไปนะ
ไม่ใช่ครับ เราต้องให้สาเหตุ
ทุกคนครับ หลังจากที่เราคิดมานานเราเราเห็นไหมเมื่อมีเพื่อนๆเราหายไปคนนึงอ่ะน้องไบร์ทอยู่ไหนอ่ะ น้องไบร์ท
ไม้มากินขนมสแน็คแจ็คอยู่
น้องไบร์ทครับทำไมไม่ช่วยเพื่อนๆคิดเลย
ไม่เห็นยากเลยคิดออกแล้ว
ฮะ คิดออกแล้ว
ถ้าเรื่องมันยากก็จะเหลือง่ายนิดเดียว คิดให้ดีก่อนจะแก้ปัญหาง่ายๆ
ถ้าใช้มือไม่ได้เราจะใช้ลมเป่า
อ๋อ อันไหนที่มันเหยียบได้อะมันจะไม่ปลิวใช่ไหม
อ๋อ ถ้าเราใช้ลมอ่ะกล่อง
วิ่ง
กองเปล่า
กล่อง กล่องที่เบาอ่ะกล่องเปล่าอ่ะมันจะปลิวอ๋อใช้อันนี้เหรอ หุยทุกคน
อ๋อ
เราจะใช้พลังลมครับเฮ้ยแบบนี้จะได้จริงเหรอเนี่ย
พี่เบสจัดการ
พี่เบสจัดการ
อ่ะพี่เบสกินขนม
พี่เบสกินสแน็คแจ็คก่อน
โอเคเติมพลังก่อน
โอเค นี่เอาละครับวิธีนี้จะได้ผลไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่ไป
เอาละครับ
อันนี้
หุยได้แล้วบิงเดินบิงเดิน บิงเดิน
ลองดู
อึ๊บได้ได้ได้อันต่อไปอันไหนดีพี่เบส
ลองอันนี้ดู
ลองดิลองสิ อุ้ยได้แล้วโอ้ได้แล้วได้แล้วใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วบิง และนี่แหละครับคือวิธีแก้ปัญหาของเด็กๆแค่เราช่วยกันคิดให้ดีก่อนก็จะแก้ปัญหาได้ง่ายๆแต่ที่คิดไม่ออกเลยคือทำไมสแน็คแจ็คถึงอร่อยทุกรสเลยขนาดนี้เย้ เราได้รางวัลสแน็คแจ็คคนละห่อหยิบไปเลยครับแล้วเงินรางวัลอุ้ยเงินรางวัลได้ด้วยน้องบิงนี่เงินรางวัลน้องบิงแบ่งไหมอ่ะ
แบ่ง
เราจะแบ่งให้เพื่อนๆทุกคนเลยเนาะเพราะว่าพวกเราร่วมแรงร่วมใจแล้วเราก็ผ่านอุปสรรคมาได้
เราเราคิดกันไว้ทุกคน
ใช่พวกเราช่วยกันคิดช่วยกันทำแต่แต่แต่ที่คิดไม่ออกเลยทำไมสแน็คแจ็คถึงอร่อยทุกรสขนาดนี้
ใช่
สแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบแท้ๆตัวจริงขนมที่คิดบวกเข้ากับรสชาติต่างๆมาเป็นอย่างดีทำให้อร่อยทุกรสไม่ว่าจะเป็นห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy อร่อยเด็ดเผ็ดมันหอมหอยเชลล์ย่างหรือว่าจะเป็นห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือเปรี้ยวเผ็ดมันอร่อยลงตัวพอดีหรือหรือนี่รสดั้งเดิมก็อร่อยสีเหลืองแบบนี้ของข้าวปั้นรสอะไรครับ
ต้องดู
ใช่ นี่นี่ทุกคนไม่ว่ารสไหนๆก็อร่อยกรอบมันหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศใครไม่ลองต้องไปลองเลยนะสแน็คแจ็ค
เย้
โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย